พี่รถเป็นอะไรครับ
สายพานขาดครับ
เฮ้ยคนรถล้มรถเสียป่าวะน่ะ เอ๊ะ รถเขาเป็นอะไรอ่ะ ยางเสีย พี่รถเป็นอะไรครับ
สายพานขาดครับ
ผมยันไปร้านให้ไหม
เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่น้องกำลังขับรถมารับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับครับผมโอเคครับโชคดีครับ โชคดียังมีคนน้องมาช่วยอ่ะ เออถ้าน้องไม่มาเนี่ย ไกลนะเนี่ย ซอยเดิมอ่ะ ไม่ใช่ซอยนี้ เราเลยมาแล้ว เอ้ยซอยที่เราเคยช่วยคนอ่ะนี่มันกำนันแมนแล้ว เออ ไกลเลยอ่ะถ้าไม่เลี้ยวเข้าซอยเนี้ยถ้ามันติดตรงเนี้ยโอ้ ถามทุกคนอ่ะเขาไม่สนใจอ่ะ <laughs> อย่างน้อยเผื่อเขาได้ให้คนช่วยไง อย่างน้อยเผื่อได้ช่วยใช่ไหมล่ะ ถามไว้ดีแล้ว เออถ้าเขามีคนมาช่วยแล้วก็โอเค จอดถามทุกคนอ่ะเขาอ่ะ เออมันเข็นกายโหนี่เราขับก็เหนื่อยละ ลองเข็นเนี่ย
ได้นะจ๊ะ
วันนี้เธอเลิกปกติปะ
มารับไปเลยนะ
วันนี้รถติดนะเย็นๆระวังอะไรติดถั่วแล้วก็เนี่ย
ใช่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว หมดละ
หุยภาพเหรอวะ
ไปละ
ได้จ้า
ส่งแฟนเสร็จแล้วฮะท่านผู้ชม โอ้ย เช้าส่งเย็นรับ พอบานใจกล้า <laughs> ก็วันนี้ก็ได้เจอคนรถเสียนะแต่ก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าเขาน่าจะโทรบอกน้องให้มาช่วยแล้วล่ะ ก็ดีนะก็อยากจะฝากถึง ท่านผู้ชมทุกท่านนะไม่ว่า เราเจอใครเดือดร้อนก็ขอให้ทักทายขอให้เข้าไปสอบถามก็ได้ฮะเพราะว่าเจอหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะที่แบบว่าเคย มาคอมเมนต์ว่าเออเคยจะช่วยแบบนี้แหละพอเข้าไปทักอย่างเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฟลนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่างถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นก็ถือว่า อย่างน้อยเราคิดว่าเราได้ช่วยไงคือเขาอาจจะไม่เดือดร้อนจริงๆก็ได้หรือว่าเขาอาจจะมีคนช่วยอยู่แล้วก็ เจตนาเราดีไว้ก่อนก็ดีฮะ อย่าท้อฮะเจอใครถามมาเลยฮะถ้าเขาไม่ให้เราช่วยหรือว่าเขามีคนช่วยแล้วเขาจะบอกเราเองฮะอย่างน้อยๆเราได้ทำความดีเราได้คิดที่จะช่วยก็โอเคแล้วฮะมันอยู่ที่ความคิดของเรานะฮะ ก็ตามภาพที่เห็นนะเห็นไหม สังคมเราน่าอยู่ฮะมีคนคอยช่วยเหลือตลอดฮะ เห็นไหมครับว่าสังคมไม่ได้มีแค่ผมที่คอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่ฮะมีหลายคนนะเห็นไหมเมื่อกี้ X-Max คันเมื่อกี้ก็ช่วยยันรถ เสียหรืออะไรสักอย่างฮะก็ ช่วยๆกันนะถ้าทุกคน ช่วยกัน ช่วยเหลือผู้อื่นสังคมก็จะน่าอยู่มากขึ้นนะ ใครจะว่าไงก็ช่างฮะขอให้เราได้ช่วยก็พอฮะ อ่าไฟแดงเมื่อกี้ไม่ได้ผ่านนะซ้ายผ่านตลอดนะเดี๋ยวจะเกิดดราม่าแจ้งไว้นิดนึงฮะ <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะกลับบ้านแล้ว ขับมา ไกลมาก บ๊ายบาย